เห็นไหม หู จมูก ลิ้น กาย และก็ใจ ถ้าแปลความก็คือจุดเชื่อมต่อหรือตรงที่มันจะเชื่อมต่อ เชื่อมต่อกับอะไร เชื่อมต่อกับรูป เชื่อมต่อกับเสียง เชื่อมต่อกับกลิ่น เชื่อมต่อกับลิ้น เชื่อมต่อกับสัมผัส เชื่อมต่อกับธรรมารมณ์ เขาเรียกว่า สลายตนะ ตาหูจมูกลิ้นกายใจ บางคนก็จะเรียกสลายตนะ บางคนอีกชื่อหนึ่งเขาก็จะเรียกว่า อินทรีย์หก อินทรีย์ ตาหูจมูกลิ้นกายใจเขาเรียกว่าอินทรีย์ อินทรีย์คือความเป็นใหญ่ ความเป็นใหญ่แห่งการรับรู้ทางรูปก็คือตา ความเป็นใหญ่แห่งการรับรู้ทางเสียงก็คือหู เขาจึงเรียกว่าอินทรีย์ อินทรีย์ <laughs> ส่วนสลายตนะก็คือพูดเอาแต่ตาหูจมูกลิ้นกายแล้วก็ใจ เนี่ยสลายตนะ เนี่ย สลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีอะไร มีผัสสะไง เพราะสลายตนะเป็นปัจจัยจึงเกิดผัสสะ จึงมีผัสสะ ผัสสะ เพราะมีตาจึงไปกระทบกับรูปใช่ไหม เพราะมีหูจึงไปกระทบกับเสียง เพราะมีจมูกจึงไปกระทบกับกลิ่น เพราะมีลิ้นจึงไปกระทบกับรสชาติ เพราะมีกายจึงไปกระทบกับเย็นร้อนอ่อนแข็ง เขาเรียกว่าสัมผัสนะ โผฏฐัพพะนะ ถ้าเป็นภาษาบาลีโผฏฐัพพะ นั่นแหละ สลายตนะคือตาหูจมูกลิ้นกายใจนะ ให้จำไว้ อะไรล่ะ เป็นสิ่งที่มันมาก่อนสลายตนะก็คือนามและก็รูป เพราะมีนามรูปจึงมีสลายตนะ เพราะความเกิดขึ้นแห่งนามรูปจึงเกิดสลายตนะ เห็นไหม มีนาม มีรูป จึงมีตา จึงมีหู จึงมีจมูก จึงมีลิ้น จึงมีกาย และก็มีใจ เห็นไหม ใจนี่คือนามนะ เห็นไหม นามรูปเป็นปัจจัยจึงมีการรับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเกิดขึ้นมา เห็นไหม เห็นไหม จึงมีตาหูจมูกลิ้นกายใจ เพราะมีตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นปัจจัย จึงมีผัสสะ เห็นไหม ปฏิจจสมุปบาทวงจรของมัน เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา เวทนาก็คือความรู้สึกสุขบ้างทุกข์บ้างอทุกขมสุขนี่ก็คือเฉยๆ หากความรู้สึกคนมันจะมีอย่างเงี้ย รู้สึกสุขบ้างเมื่อตาเห็นรูปสวยๆก็สุข เมื่อตาเห็นรูปที่ไม่สวยก็บางทีก็ทุกข์ใจเห็นไหม บางทีเห็นรูปสวยหรือไม่สวยบางทีก็เฉยๆ เนี่ยเขาเรียกว่าอทุกขมสุข ความรู้สึกเฉยๆ ไม่สุขไม่ทุกข์ อทุกขมสุขก็คือไม่สุขไม่ทุกข์ เนี่ย มันจะเป็นอย่างนั้น พอได้ยินเสียง ไพเราะก็สุขใจเห็นไหมพอใจยินดีนะ มันเกิดเวทนาแล้ว พอเสียงด่า ทุกข์ใจใช่ไหมนั่นเวทนา เวทนาความรู้สึกทุกข์ก็เกิดขึ้นเมื่อใดเสียงด่าเข้ามาทางหูเมื่อใดเสียงนินทาเข้ามาทางหู ปั๊บ มันก็เกิดความรู้สึกไม่พอใจ คือความรู้สึกทุกข์นั่นเองเขาเรียกว่าเวทนา เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาผัสสะอะไรล่ะ เสียง มันเป็นแค่อะไรล่ะเป็นแค่สมมุติ ที่จริงมันก็เป็นเพียงแค่เสียงเฉยๆ แต่เราไปสมมุติว่าเสียงในลักษณะอย่างนี้คือเสียงไพเราะ เสียงในลักษณะอย่างนี้คือเสียงไม่ไพเราะเสียงลักษณะอย่างนี้คือเสียงด่าเสียงลักษณะอย่างนี้คือเสียงชม เนี่ยเป็นแค่สมมุตินะไอ้เสียงเนี่ย ที่จริงมันก็เป็นเพียงแค่เสียงธรรมดา แต่เราไปให้ค่าว่าไพเราะหรือไม่ไพเราะหรือเป็นเสียงด่าเสียงสรรเสริญมันก็เลยเอาละเนี่ยหลงสมมุติแหละ หลงสมมุติให้ค่าว่านี่คือดีนี่คือไม่ดีมันก็เลยเอาละทีเนี้ยมันก็เลยเกิดเวทนาแล้วทีเนี้ย เห็นไหมเวทนากับเสียง นะ พอมีเวทนาเป็นปัจจัยก็เกิดตัณหาเลยทีนี้เกิดตัณหาเลยทีเนี้ย เสียงด่าก็ไม่อยากมีไม่อยากเป็นแล้วทีเนี้ยเอา เสียงสรรเสริญก็โอ้ยอยากให้เขาสรรเสริญอย่างนี้อยากมีอยากเป็นน่ะความรู้สึกตัณหามันตัณหาเนี่ยมันคือความอยาก มีอยากเป็นในสิ่งที่มัน สม ความตั้งใจ ในสิ่งที่มันน่าปรารถนา ในรูปงามในเสียงไพเราะในกลิ่นหอมๆอย่างเงี้ย ในรสที่มันอร่อยอร่อยอย่างเงี้ย มันก็เลยอยากมีอยากเป็น อะไรที่มันเป็นตรงข้ามมันก็เป็นตัณหาอีกนะตรงกันข้ามก็เป็นตัณหานะโยม เห็นไหม เสียงไม่ไพเราะหรือเสียงด่าก็ เป็นตัณหาเหมือนกันนะเพราะเราไม่อยากมีไม่อยากเป็น ไม่อยากฟังเลย ไม่อยากเห็นเลยอะไรที่มัน ไม่น่ารักไม่อยากเห็นอย่างเงี้ย อะไรที่มันไพเราะเราก็อยากฟังอย่างเงี้ยมันเป็นตัณหาแสดงว่าตัณหาเนี่ยมันรัดเราไว้หมดเลย คนก็เลยติดในวัฏฏะสงสารเวียนว่ายตายเกิดอยู่เบื้องต้นท่ามกลางที่สุดหาเบื้องต้นท่ามกลางที่สุดไม่ได้ เพราะฝ่ายหนึ่งก็เป็นตัณหาอีกฝ่ายหนึ่งก็ยังเป็นตัณหาอีกเอาตัณหาเป็นแดนเกิดที่เนี่ย เห็นไหม เห็นไหมตัณหาเนี่ยแหละมันพาเราเกิด นะ ให้เราเรียนรู้เข้าใจอย่างนี้เนาะ